วันนี้พวกเรา Epic Time จะมาเล่นเกมปลอมตัวกันที่เมืองขนมหวาน โดยพวกเราเนี่ยจะมีทั้งคนหาและคนปลอมตัว เป็นสิ่งของต่างๆนะครับ บอกเลยว่าแต่ละคนปลอมตัวได้โคตรเนียนเลยทุกคน หายากมากๆ ไม่รู้วันนี้จะหาเจอหรือเปล่า มาลุ้นกันครับว่าฝ่ายหาหรือฝ่ายปลอมตัว ใครจะเป็นผู้ชนะไปดูกัน
คำเตือนดู Epic Time ตอนกินข้าวระวังขำจนสำลักนะ หากมีอาการสำลักให้ปฏิบัติตามดังนี้
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง พวกเรา Epic Time ได้ทำการตรวจ ATK ก่อนเริ่มดำเนินการถ่ายคลิปเรียบร้อยแล้วจ้า รับรองปลอดภัยหายห่วง
สวัสดีครับ พวกเรา Epic Time มาตอนนี้เราที่ Great and Grand นะหรือบ้านไอศครีมยักษ์ หรือผมเรียกว่ามันคืออาณาจักรหรือเมืองขนมหวานแล้วกันทุกคนมันมีทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับขนมหวานจริงๆ
ขนมหวาน สรุปชื่ออะไรนะ
Great and Grand
เมื่อกี้ แล้วก็อะไร
บ้านไอศครีมยักษ์
แล้วอะไรอีก
อาณาจักรของหวานอีกมันคือทุกอย่างทุกคนดูดิคือมันมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับของหวานจริงๆทุกคนสวยมากคือเนี่ยเพิ่งเปิดประมาณ 10 โมงเช้าคนเต็มเลยเข้ามาเที่ยวกันนะครับทุกคนคนเยอะมากทุกคนมันกินไม่ได้นะทีม มันกินไม่ได้
อันเนี้ยสีเนี้ยทุกคนมันดึงดูดมากเลยแบบ สีมันน่ากินมากทุกคน
คือผมบอกเลยว่าคนที่รักของหวานทุกคนนะที่เข้ามาเนี้ยมันกินไม่ได้ทุกคนนะมันคือปูนนะแต่มันทำสวยมากทุกคน
เรามาทำอะไรเรามาทำอะไร
เรามาพิสูจน์ผีกันฮะ
เฮ้ยไม่ครับวันนี้เราจะมาทำรายการปลอมตัวครับคือรายการของ Epic Time ครับกติกาตามนี้ครับ
กติกาเกมปลอมตัว จะต้องแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ฝั่งคือฝั่งคนหาและฝั่งคนปลอมตัว โดยฝั่งคนปลอมตัวจะมีเวลาในการปลอมตัวเป็นสิ่งของต่างๆ เพื่อแอบให้เนียนไปกับสถานที่นั้นๆ และฝ่ายหาจะต้องทำการหาอีกฝ่ายให้ครบทุกคน ภายในระยะเวลาที่กำหนด หากหาไม่ทันก็จะเป็นฝ่ายแพ้ และฝั่งปลอมตัวก็จะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเอง
กติกาตามนี้ครับทุกคนไม่รอช้าครับอย่างที่รู้ครับผมต้องไปรอข้างนอกครับแล้วน้องๆต้องอุปกรณ์ไปซ่อนนะทุกคน
เรื่องบอกก่อนว่าอุปกรณ์ทั้งหมดภานุยังไม่เห็นแล้วพวกเราคุยกันแค่นี้ค่ะนี่คุยกันแค่นี้
ไม่เห็นครับ
ใช่พวกเราก็ยังไม่เห็นฮะ
เอ้า เราเลือกกันเอง
เราเลือกกันเอง
ผมให้เวลาปลอมตัว 20 นาที ถ้าไม่รอช้าผมไปรอข้างนอกนะฮะ
ห้ามแอบดูให้เอกไปจุดที่ไม่เห็นเรา
ผมไม่ดูหรอก
ไปรอที่
ถ้าเราได้ไหมชั่วโมง2 ชั่วโมง
ไปเลยไปเลยไปเลยเราจะ
ซ่อนกันแล้วทุกคน
ระดับผมไงก็หาเจอครับปลอมตัวเหรอผมว่าไม่เนียนหรอกทุกคน
ทุกคนเราเตรียมการมาเนียนมากก็คือแบบว่านี่แค่นี้เลยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่
จบ
ได้อยู่นะ
เชื่อได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
เราต้องใส่ให้มันกลมกลืนสิเราอะ
ไม่ ผมอยู่ในที่ปิด
อ๋อ
มันต้องกลมกลืนไม่บอก
แต่ผมโล่งแจ้งไงนะ
ไปเอามาดูมาทุกคนเดี๋ยวไปเอาของของตัวเองมาค่ะพร้อมกัน1
เฮ้ยเรามี มา
2 3ไป
และนี่นะครับเราเอาของขนมาในตู้อะไรนะ
ตู้ทึบ
แล้วตู้ทึบ
อย่าเสียเวลาเปิดดูเลยดีกว่า
เฮ้ย
ของทั้งหมดนี้เราจะเอาไปตั้งหลอกพี่เอกไม่มีทางรู้แน่นอน
มันมีทั้งของหลอกของจริงของที่จะใช้แต่อันเนี้ยพี่เอกยังไม่เห็นเราแอบกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคนมาจอดรอเงี้ยเดี๋ยวไปดูในคลิปกันว่าแบบเอ๊ะถ่ายติดช็อตไหนอะไรอย่างงี้ไปดูกันไป
นี่ค่ะทุกคนเราเตรียมอุปกรณ์กันมาครบแล้วนะคะนี่แต่ละอย่างบอกเลยว่าเนียนทั้งนั้นนี่อันแรก
พี่เอาจริงเหรอ
ถังขยะที่ใช้งานมาแล้วกว่า10 ปี
ยัง
ซื้อใหม่ของใหม่นะทุกคนของใหม่ของใหม่
ของใหม่โอเค
ของใหม่ที่ใช้
ขยะ
ใช่
แล้วอ่ะ
หนึ่ง
ปะวะ
ใช
อ๋อ
่
อันเนี้ยเนียนมากเมื่อกี้เราไปตั้งไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นของขยะปลอมของแชมป์เป็น
คือวางตรงนี้ยังเนียนเลย
หน้ากากโจ๊กเกอร์
นี
ไม่ใช่
เป็นชุดตัวต่ลกฮะ
แชมป์เป็นตัวตลกทุกคน
ทุกวันนี้ก็เป็นตัวตลกพอแล้ว ทุกวันนี้ก็เป็นตัวตลกพอแล้ว
ของแป้ง
อันนี้ค่ะอยู่ในถุง
คือแป้ง
bean bag
นี่
ที่แป้งจะทาสีตัวเป็นสีเหลืองแล้วก็อ๋อ
ไม่ใช่
แป้งจะอยู่ในถุง big bag ทุกคน
อยู่ใน ถุง bean นี่มันคือ
แล้วสีมันเนียนกับที่นี่มากทุกคนดูดิโยนไปโอ้โหคนละสีเลย
bean bag ใช่ไม่ ตรงนู้นเนียนรอไปตั้งแล้ว
อ๋อฝั่งนู้นโอเคเขามีมุมของเขา
รอไปตั้งแล้วเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอ
ไป
ส่วนของพี่นี่ นอนพึ่งนอน
ตื่น มีของหวานก็ต้องมีผึ้งเห็นไหมพี่
เห็นตอนนี้พี่กำลังทำหน้าดีใจอยู่
มันไม่เห็นอะไรหรอกอะไรหรอกอะไรหรอก
ตอน นี้พี่กำลังทำหน้าโมโหอยู่
ไม่ได้
โอ้พี่วะ ใครตก ทุกคนของเราก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรารีบเซตรีบใส่กันดีกว่าเพราะว่า
แต่จะไม่บอกว่าไปอยู่ตรงไหนนะ
ใช่ใช่
ใช่จะไม่
ไป
เดี๋ยว
บอกว่า
สังเกต
ไปรอดู
อยู่ไหน
เอาเอง
กันเอง
จะรู้หรือเปล่าว่าพวกเราอยู่ที่ไหนอันนี้รู้อยู่แล้ว
โอ้ไอแชมป์ไม่รู้เลยมั้งพี่ดิมก็รู้ไอตาเนียนสุด
มาใส่ก่อน
เดี๋ยวเราต้องลุ้นกันว่าพี่เอกจะหาเจอไหม
คน
เฮ้ยผมเข้าไปนั่งรอเลยดีกว่า
ว่าเขารู้ไหมพี่
ได้ทีมงานเข็น
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวจะมีทีมงานช่วยเรานะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินชนไปมั่วไปมั่วไปมั่วทุกคน
ใครมีอะไรจะทิ้งไหมฮะทิ้งทีเดียว
คอมันจะเตอะๆหน่อยเรากำลังแต่งตัวด้วยความรวดเร็วเอกไม่เห็นใช่ไหม
พี่ผมเปลี่ยนได้ไหม แชมป์อาบน้ำหรือยังวันนี้
อาบแล้วอาบแล้ว
ทุกคนมันมีกลิ่นนะทุกคน
กินข้างนอก
อ๋ออุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อมันคือถังขยะเราต้องไปไว้โซนอย่างวุ้นเห็นไหมทุกคน ขอบเนียนจริง
ทุกคนเขินค่ะ
เริ่มเหมือนผึ้งน้อยแล้ว
เขินคนอื่นเขาอะ
พี่จะเขินทำไมดูมันเนี่ย พี่ไม่ต้องเขินอะไรแล้ว
โอ้ทุกคนโอ้ทุกคน
โอ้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  โอ้เดี๋ยว
อ้าขาบ่ออก
ติดโทรศัพท์อ่ะ
อ้าขาบ่ออก ยกขาไม่ได้ทุกคนสาใจเอาพึ่งแตกลัง
ไม่ หน้าพี่นี่แบบ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูแป้งต่อ ไม่ต่างกัน
แตกละ
เฮ้ยโคตรเนียนอ่ะปิดดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วทุกคนเพื่อนเราจากไปแล้วหนึ่ง
ตรงนั้นเหม็นมากเลยนะ
โคตรเหม็นนะพี่
คอยดูว่าตาจะทนกินเหม็นไหวหรือเปล่านะคะ
ตาข้างในสนุกป่าวะอยากลองอะ
กูอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ย ได้อยู่
เนียนอยู่นะ นี่
แชมป์มันผอมไปเว้ยเราต้องเอาผ้าเนี้ยยัดเข้าไปในพุงแชมป์ใส่เข้าอ่ะโอเค ไม่รู้เลยว่าปลอมตัว
ก็ยืนเฉยๆนั่ง
ขอถุงมือด้วยแชมป์ยัดผ้าให้มันอยู่ในร่องเนี่ยร่องตรงที่มันรัดตรงกลางขอบคุณฮะ
อยู่ไว้ดีดี
เฮ้ยโอเคโอเคได้อยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ไปแป้งไปส่งพี่หน่อย
อันนี้เขาปลอมตัวเสร็จแล้วใช่ไหมเฟิร์น
ใช่โอ้โหแต่ละคนนี่บอกเลยว่าสุดยอดของจริง
เป็นครั้งแรกที่ผมมาเหมือนกันแล้วดูดิโอ้สีมันแบบพาสเทลมากทุกคนเอาจริงๆผมเพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีอย่างนี้ด้วยใครสนใจมาได้นะที่ Great and Grand นะฮะบ้านไอศครีมยักษ์นะฮะผมพูดว่ามันเมืองอาณาจักรขนมหวานแล้วกันเขามันมีมากกว่าไอติมดูดิมันมีลูกอมมีอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคนมีเวลาหา30 นาทีนะเฟิร์นจับเวลาเลยอ่ะ
3 2 1เริ่ม
ครับจับแล้วนะฮะผมต้องหาให้เจอนะฮะเขาจะปลอมตัวเป็นสิ่งของนะทุกคนนะแต่ผมว่ามันแอบยากไว้ทุกคนเพราะอะไรมันสีสันเยอะมากทุกคนคือแบบ <laughs> มองไม่ออกใช้กล่องนี้บอกว่าวะใช้กล่องนี้บอกว่าวะ เฮ้ยใครจะไปซ่อนในกล่องนี้โอ้นี่มันที่เก็บไฟอย่าดูถูกทีมงาน Epic Time ครับเพราะทีมงาน Epic Time เนี่ยขนาดที่เล็กมันยังเข้าไปซ่อนได้จริงป่ะ
ใช่หลังผ้าม่าน
อันนี้ผมเลยว่าต้องปลอมตัวเนียนมากทุกคนผมเชื่ออย่างนั้นนี่ ดูดิอันนี้ของทางร้านด้วยเนี่ยคือผมมาครั้งแรกผมเลยไม่รู้ไงว่ามันแบบใช่หรือเปล่า โอเคอันนี้ของทางร้านนะทุกคนโอ้ยเกือบชน
คนอยู่ในนี้คือแบบสายตาเสียนะ ทุกคนอย่าทำตามนะฮะมาอยู่ในถังขยะนานๆแบบนี้มันมีโอกาสขาดอากาศหายใจได้ มันเจอแต่สีแดงไงเนี่ยถ้าเกิดแบบเปิดฝาไปนะเหมือนหน้ามืดอะทุกคน
จริงๆมันมีสไลเดอร์ด้วยคน
ใช่ใหญ่มาก
ผมว่าอาจจะมีคนอยู่ข้างบนว่ะโอ้มันขึ้นได้ด้วยเว้ยทุกคน นี่ห่างขึ้นใช่ไหมนี่
ใช่นี่
อ๋อ มองจากที่สูงจะได้เห็นชัดๆนะทุกคน หูดูดิสไลเดอร์ ต้องลองเล่นสไลเดอร์ก่อนทุกคน
ไม่มีสไลเดอร์ด้วย
ดูสไลเดอร์จะติดนะทุกคน <laughs> น่าจะไม่ลื่น
ทุกคนดูสิ มันเข้าไปในเสื้อเลย มันติดตัวเต็มเลย
คือตอนนี้ผมยังหาทีมงานเราไม่เจอเลยมันปลอมตัวเนียนจังวะเฟิร์นลองมองลงไปล่างดิ
นู่นโห
โอ้โห
กว้างมาก
คือแบบ สุดยอดมากทุกคน ลงไปบ้าง
ให้เนียนคือต้องให้เด็กมาถ่ายรูปกับเรานะฮะเพื่อไม่ให้เป็นที่แปลกตาแปลกใจ
ไม่ไป
มันไม่ไปทุกคนอาจจะสำหรับเด็กนะฮะทุกคน
เอาพี่เอกเดินแล้ว
อุ้ยมันหายมันปลอมตัวหายากมากทุกคนคือแบบ อยู่ไหนกันมาเนี่ยอันนี้เฟิร์นก็รู้เหรอ
รู้
เฟิร์นบอกใบ้ดิพี่ไม่เจอเลยอ่ะ
บอกไม่ได้
ข้างบนมีอีก หูทุกคนดูตอนนี้ผมว้า กับสถานที่อยู่ทุกคนแต่ผมแบบว่ายังหาไม่เจอเลยว่ามันปลอมตัวเป็นอะไรกันทุกคน
ตอนนี้นะคะหลังจากที่ไอซ์นะคะได้มาดูลาดเราให้เรานะคะน้องไอซ์ก็บอกว่าพี่เอกกำลังอยู่โซนพี่ทับทิมคือฝั่งนู้นแปลว่าพี่เอกอยู่ไกลจากเรามาก
อันนี้ยกได้ไหมเฟิร์น
ยก มันเป็นปูน
ทีมงานคงไม่ได้เอาเสามาโบกปูนแล้วซ่อนในนี้นะ
ไม่
ไม่ได้ซ่อนในนี้นะ
ไม่
ทุกคนตอนนี้คือผมยังหาไม่เจอเลยอะ คือตอนนี้คือมันพาเทลมากแล้วผมเชื่อว่าทีมงานน้องบอลเป็นพวกเค้ก
คือตอนนี้พี่เอกเขาอยู่ตรงนู้นทุกคน วันนี้เขาหาไม่เจอหรอก
คือมัน
เฮ้ย
กว้างใหญ่
ทุกคน
เอ๊ะ
มันโดด ผมว่าเรามีทีมงานซ่อนนี้ครับไม่ไอตาลกับไอแชมป์เพราะตัวเล็กหนึ่ง
สอง เอา
ทุกคน มีการทำหลอกด้วยแต่ทุกคนครับเห็นน้ำไหมเป็นสีแดงเลยอ่ะ
พี่เอกอาจจะมองไม่เห็นเฉยๆก็ได้
มันอยู่ไหนกันวะ วันนี้ผมเฮ้ย เบิร์นเห็น เนี่ยชัวร์ ผมเจอแล้วหนึ่งครับทุกคนผมเจอแล้วใช่แน่อันนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะนี่
นี่
ผมคิดว่าในนี้เป็นทับทิมทับทิมน่าจะซ่อนได้ในนี้หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
เอา
โอ้มันมีการทำปลอมเหมือนสถานที่ดูดิดูดิ
นี่
โอ้โหอันนี้มีบอกว่าวะ
เอา
ตอนนี้ผมยังหาไม่เจอเลยผมเจอแต่อันหลอก ใบเลยไหมเฟิร์น
เขาก็เป็นคนปกตินี่แหละพี่เอกพี่เอกอาจจะมองข้ามผ่านอะไรไปก็ได้นะ
คนปกติคือทุกคนมันปลอมตัวเก่งกันมากทุกคนยังหาไม่เจอเลยอีกประมาณ20 กว่านาทีเอง
วันนี้ขออนุญาตออกมาหายใจแป๊บนึงนะคะทุกคน
หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย
ใช่
ปลอมตัวเนียนเกินมี4คนที่ซ่อนแต่ผมยังหาไม่เจอสักคนเลยอ่ะ ยังไงในถังขยะนี้บอกว่า Great and Grand แต่กติกาคือมันต้องเป็นของที่เราเอามาเองนี่หว่าใช่ป่ะนี่ของนี้ไม่ใช่นะ
ใช่ เอ้ยรู้ว่าเขาทำพ็อปมาอ๋อไม่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเมื่อกี้ยังทำเพราะมาหลอกเลยทุกคนเฮ้ยมีอันนึงเดี๋ยวเราวิ่งไปดีกว่าเฟิร์นตรงนู้น
ี
พี่กำลังจะมานะคะทุกคนตอนนี้ มันก็กลับมาอยู่ใน position เดิมอีกแล้วนะคะ
นั่นอีกอันหนึ่ง ทุกคนครับเราเจอกล่องอีกอันหนึ่งครับผมไม่แน่ว่าทีมงานอาจจะทำหลอกขึ้นมาได้ทุกคน คือตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย <laughs> มันปลอมตัวเนียนกันจังวะนี่ไงเอ้ยอันนี้ ทุกคนมันสุดเกิน ทุกคนกี่นาทีแล้วเนี่ยกี่นาทีแล้วเนี่ยเฟิร์น
อีก20 นาทีค่ะ เฮ้ย
อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าใช่ของเมืองของหวานแน่นอนเพราะว่าอันนี้น่าจะของพ็อปเราต้องมีคนอย่างนี้ครับผมเจอแล้วแน่นอนหนึ่งคน เฮ้ยคือทุกคนตอนนี้ผมติดหลีอก
ไม่ม
ปลอมตัวกันโหดมากหรือเราโง่ว่าเฟิร์นเป็นเฟิร์นหาเจอบอกว่าพี่หาไม่เจอเนี่ยปลอมตัวตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเขาน่าจะอยู่ของเนียนจริงๆเพราะว่าตอนนี้ของที่หลอกอ่ะมันดูไม่เนียนสักอันเราดูออกจริงๆอย่างกล่องอันนี้ทุกคนเห็นป่ะมันดูออกเลยว่าเป็นแบบของเราแสดงว่าเขาต้องอยู่ไอ้ที่เนียนๆจริงๆทุกคนงั้นเราต้องมาช่วยกันดูว่าอันไหนที่มันขัดกับในนี้มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะแล้วผมไม่รู้ว่ามัน
ใช่
คือ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกันหมดเลยเว้ยดูดิ มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะแล้วผมไม่รู้ว่ามัน คิดว่าทีมงานน่าจะเป็นสีสันเหมือนกันเดี๋ยวตอนนี้ผมขอมุ่งเป้าไปถังขยะก่อนเพราะผมเชื่อว่าถังขยะต้องมีครับ
เขาเดินผ่านไปแล้ว
ที่นี่เขาดีนะมีแบบตัวตลกโชว์อะไรด้วยทุกคน
เออน่ารักดีเนาะพี่เอก
entertain นะฮะคือแบบใครอยากมาครับเกรทแอนแกนนะดูดิมีตัวตลกมีอะไรไอติมมีอะไรมีคาเฟ่ทุกคนคือเจ๋งมากคือแบบตอนนี้เฮ้ย ทุกคน ผมเจอถังขยะอันหนึ่งที่มันแปลกๆทุกคนดูดิ
อุ้ย
เฮ้ยปุ๋ยเอ้ยใช่ถ้าสังเกตดูของเกรทแอนแกนอ่ะเขาจะมีถังขยะแค่สีนั้นทุกคน
อ๋อ อ๋อสีเหลือง
อันนี้มันโดดมาหรือว่าไม่แน่มันเก็บกับถังขยะอาจจะเป็นถังขยะใหญ่ๆ
อย่านะ อย่า
แต่ผมว่าคิดว่าน่าจะมีทีมผมอยู่ในนี้ถ้าผมทายถูกคือใช่ ไอ้ตัน
ฮะ
ไอ้ตัน
มึง
หาเจอได้ไง
เจอหนึ่งผมวิเคราะห์ถูกจริงๆด้วยว่าเกตแอนแกนอ่ะคือถังขยะของเขาอันนี้ไม่น่าใช่อยู่ในนี้ทุกคนเห็นป่ะผมเดาถูกว่าต้องเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่เหมือนในนี้
หาเจอได้ไง
โอ้พี่ตาล
วิเคราะห์เว้ย
เชี่ยโคตรเนียนนะพี่เอกแสดงว่าของผมเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
คนแรก ไม่คือถังข่ยะพี่ไปเปิดของปลอมอ่ะดูมันดูออกเว้ย
ใช
พี่แต่มันเนียนมากเลยนะ
อีก3 คน
มาเรารู้แล้วต้องเป็นสิ่งที่เนียนอย่างอันนี้เว้ยแต่ต้องขัดกับในนี้
ทุกคนดูนะคะ ความเนียนของเราคือเราเอามา2อัน ให้อันนึงตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกอันนึงตั้งอยู่คู่กันเหมือนแบบว่าเหมือนมันมาด้วยกันอะเป็นแบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ย อู้เนียนปะล่ะ
คิดว่าพี่เอกเขาจะเจอไหมวันนี้
คือตอนนี้ครับผมเจอตาลอีกกี่นาที
อีก15 นาที
เฮ้ยผมนึกว่าผมจะเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
คือพี่วิเคราะห์เวตาลคือถังขยะทุกอันอะที่โดนทีมพ็อปหลอก้ว่ามันมีตุ๊กตาอะไรใช่ป่ะที่โดนหลอกอะคือสิ่งที่ไม่เนียนเว้ย
โอ พี่ถ้าผมเป็นคนปกติผมก็ไม่ไปค้นดูนะโอ้โหอุตส่าห์คิดมาแล้ว
สิ่งที่ไม่เนียนนะทุกคนแต่เนี่ยต้องเป็นสิ่งที่เนียนเว้ยผมกำลังหาอยู่
ผมมันเนียนสุดแล้ว
เฮ้ยแป๊บ
อะไรพี่
เฮ้ยแป๊บอันนี้คือเป็นมาสคอตหรือเป็นหุ่นวะ เฮ้ยเป็น
มันตั้งอยู่แล้วก่อนพวกผมมา
ไม่หุ่นเหรอวะคนหรือว่าเป็นของทีมงานที่นี่ ทุกคนครับผมรู้สึกว่ามาสคอตมันแปลกๆครับตอนแรกอะผมนึกว่าผึ้งแต่พอดูดีๆมันมีรอยต่อไว้เนี่ยมันมีรอยต่อขา
ไม่ใช่
ผมคิดว่า
ไม่ใช่
ทีมงานเรา
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ผมว่าทีมงานเรา
ไม่ใช่
เนี่ยไอ้
ไม่ใช่
ทีม
ไม่ใช่
ไม่กูจำผิวก็ได้
ไม่ใช่ พี่ใครไปเปิดของเขา
เฮ้ย เจอสองคนแล้วเฮ้ยแต่เนียนมาก คือ ไอ้เมื่อกี้เดินผ่านด้วยตอนเล่นสไลเดอร์โหดูดิสไลเดอร์
คนถ่ายรูปเป็นร้อย
เฮ้ยแต่มันเนียนจริง
ผมไม่มีใครมาถ่ายรูปด้วยเลย งงมากเลย
เฮ้ยแต่มันเนียนจริงเมื่อกี้พี่เดินผ่านไม่พี่คิดว่าตุ๊กตาผึ้งปลอมตัวโคตรเนียนอีกสองคนทุกคนไอ้แชมป์กับไอ้แป้ง
แชมป์กับพี่แป้ง
ผมเจอแล้วสองคนคือมันต้องเนียนหน่อยแต่ว่ามันรู้สึกขัดกับนิดนึงกับที่นี่
มันไม่เข้าธีม
มันไม่ขัดนะมันเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ
ผึ้งอ่ะตอนแรกคิดว่าหุ่นแต่พวกแกเดินมาดูดีมันมีรอยต่อแขนรอยต่อขาคิดว่ามันน่าจะเป็นคนอยู่ในนี้เฮ้ยโคตรฉลาดว่ะ
จริงเหรอตาพี่ไม่เนียนเหรอ
เนียน
พี่ว่าไม่เนียนนะ
แต่ผมจะเอ้ยอย่าเพิ่งชวนคุยอีกกี่นาทีเฟิร์น
อีก12
ตาเก็บให้หน่อย
เฮ้ยคุยกันก่อนเคาะกันก่อนมา
นาที
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
เร็ว
ก้มไม่ได้โอ้ย
ผึ้งน้อยของพี่เอกภานุ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อฮะ
เฮ้ยนั่น พานุ นู่นไอแชมป์ปลอมตัวเป็นหมา
ถ้าปลอมตัวเป็นหมาเนียนเกินทุกคนครับตอนนี้เราเจอสองคนแล้วคืออย่างที่วิเคราะห์พูดถูกครับคือต้องเป็นสิ่งที่ขัดกับที่นี่ซึ่งแต่เนียนนะมันเอาแบบมันเอาตุ๊กตามาถอดผึ้งมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเข้าธีมของหวานเว้ยรอบนี้เป็นปลอมตัวโหดหวานนี่ EP แรกโคตรเดือดเลยอ่ะผมเริ่มสนุกแล้วว่ะต้องอะไรที่มันแบบขัดกันอะ
มีตุ๊กตาบายบายให้ด้วย
อะไรที่มันขัดวะ เอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นที่สูงอีกทีดีไหม
เหลือ11 นาทีแล้ว
คืออะไรที่ขัดวะ
พี่ก็ยังหาเราไม่เจอ
เชี่ยอย่าบอกนะว่าอยู่ในนี้ อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงนี้
ใช่หรอใช่หรอ
ไม่คือจากที่ผมวิเคราะห์ไว้คือมันต้องไม่ใช่ปูนตอนนี้อย่าบอกนะว่าอยู่ในเฮ้ยผมว่าใช่ดูเม็ดโฟมหลุดออกมา ชัวร์มีคนอื่นนี้ไอ้แชมป์ไม่ใกล้แป้ง
ไม่มีนี่มันของเขาพี่นี่มันของเขา
โอ้ยนี่คนโกโป โกโปใครไอ้แชมป์ไอ้แชมป์แน่นอนไอ้แป้งไอ้แป้งไอ้แป้ง เจอไอ้แป้ง
โฟมเข้าปาก
ไอ้แป้งจริง
ใครหรือเปล่าพี่
โอ้
อย่าเดี๋ยวเม็ดโฟมปิวโฟม
เนี่ยโอ้ยดูเม็ดโฟมเต็มมันเลยโอ้โห
ลงทุนปะล่ะ
โอ้โห เฮ้ยปลอมตัวเอาโล่เหรอวะกูจริงกูจริง
เม็ดโฟมเข้าปาก
ไปเจอแล้วก็อยู่ในจอ
อีกกี่นาทีเฟิร์น
อีก7 นาทีค่ะ
แป้งไปออกข้างนอกแล้วแป้ง
ไอ้แชมป์มีคนเดียวเฮ้ยทุกคนจริงด้วยอะไรที่ไม่ใช่ปูนต้องเป็นอะไรที่มันขัดกับที่นี่แต่โคตรเนียนสีมันได้เฟิร์นอุ้ยปลอมตัวสุดยอดอันนี้คือผมว้าวจริงเฮ้ยคือแบบ
พานุดูถังนั้นยังพานุดูถังนู้น
โอ้ยดูหมดแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยทุกคนคือแบบมันเนียนเกินเฮ้ยแต่เมื่อกี้เราเดินผ่านแป้งแล้วใช่ไหมเฟิร์น
ใช่
มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะแล้วผมไม่รู้ว่ามัน จริงๆถ้าเราไม่วิเคราะห์นี่เราแพ้นะสีสันแล้วก็เนียนเป็นของใช้จริงๆเนี่ยอันนี้ปูนหมดเลยอ่ะทุกคน หายากจริงผมไม่คิดว่าทีมงานจะเล่นขนาดนี้นะทุกคนคือผมหาไม่เจอนะฮะตอนนี้
เขาหลอกเราเปล่าพี่เอก
หาไม่เจอฮะตอนนี้คือแบบไอ้แชมป์มันเป็นไรอ่ะแล้วมันสถานที่ใหญ่มากผมว่า30 นาทีขออีก5 นาทีได้ไหม
อุ้ยขี้โกงอ่ะ
มันใหญ่เกินมันปลอมตัวหาไม่เจอจริงๆเนี่ย
ก็ได้อะ
โอเคครับตอนนี้ผมมีเวลาเป็น10 นาทีแล้วทุกคนมันใหญ่มากไอ้แชมป์เนียนเกินเฮ้ยอันนี้เค้กไม่ได้ดูเลย
เฮ้ยระวังตะกล้องด้วย
ตอนนี้ผมเดาไม่ออกเลยว่ามันคืออะไรวะ ผมไม่เช็คในบ้านแต่ละอันเลยทุกคน ไม่มีสิ่งของแปลกๆแล้วทุกคน อันไหนที่เป็นปูนคือไม่ใช่แน่นอน
เอ้ย
ไม่มี
บ้านโล่ง
เฮ้ยแชมป์มันเนียนยังวะหรือมันกลับไปแล้วเนี่ย
มันกลับไปแล้วหรือเปล่าพานุ
น่าจะใช่
พานุมันกลับไปแล้วมั้ง
โอ้จบเลย
พานุ
ที่ส่งเวลาเขาไม่สำเร็จ
ไม่มี
หาไม่เจอเลยว่า
เดินวนกลับไปดูอีกรอบนะคะ
อันนี้เฟิร์นรู้เหรอเป็นอะไร
รู้
พี่เดินผ่านยัง
เยอะแยะ
เป็นไรวะ อย่าบอกว่าไอ้แชมป์อยู่ในปูน
ไม่ใช่
ปลอมตัวเป็นฟลามิงโก้ข้างหลังอะพานุเจอยังมีหลายตัวนะมีตัวนึง
ใครจะตัวบางอย่างนั้น อีกกี่นาทีเนี่ย
อีก5 นาทีพานุจะหมดเวลาตอน 10:57 อีก5 นาที
เฮ้ยไอ้นี้มีอีกตัวนึงยังไม่ได้ดู
อะไรที่เราชี้อะมันจะไม่เชื่อพานุเห็นตัวตลกแล้ว
แล้วเขาก็จะแบบ
อุ้ยหายไม่เจอจริงทุกคนสวัสดีครับเห็นพี่แชมป์บ้างไหมฮะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
อย่าบอกนะครับว่าแชมป์อาจจะอยู่ในปูนทุกคนอาจจะเป็นพ็อปที่ดีที่สุดก็ได้เพราะมันทำพ็อปไงตอนนี้เราพี่ไม่เห็นเจอสิ่งที่มันแปลกที่แบบอย่างที่นั่งถังขยะ มาสคอตอย่างเงี้ย
อีก1 นาทีพานุ
เฮ้ยผมหาไม่ เจอจริง
just one minute เท่านั้นพานุ
ยอมว่ะอันนี้คือหาไม่เจอจริงมันเป็นอะไรกันแน่ดูไม่ออกเลยเนี่ย
10
9
9 8
7
7
6
6 5 4
4 3
3 2
2 1
1
หมดเวลา
ยอมจริง
หาไม่เจอจริงเหรอ
เฮ้ยอันนี้
หาไม่เจอจริงเหรอ
อันนี้เห็นยัง อันนี้เห็นปะไม่เห็นปะ
เห็นแต่ผมนึกว่าเป็นของทีมงานเขาที่นี่เขาดีนะมีแบบตัวตลกโชว์อะไรด้วยทุกคน
เออตุ๊กตา bye bye ให้ด้วย
อย่าบอกนะครับว่าแชมป์อาจจะอยู่ในปูนทุกคน
แช่ เมื่อกี้หน้าพี่เอกอย่างเหวออันนี้ใส่ลูกแดงๆเหรออ๋อไม่ใช่หน้าพี่เอกเมื่อกี้เงี้ย
เฮ้ย ไม่เหวอจริงคือในใจอ่ะคิดว่าปลอมเป็นแค่สิ่งของเว้ยไม่คิดว่าปลอมเป็นคน
ไม่ปลอมตัวคือการปลอมตัว
โอ้พี่เขาอุตส่าห์ใบ้เล่นโชว์ขนาดนี้ใช่
สรุปในที่นี้ผมแพ้ใช่ไหม
ใช่ ไปพาถุงแป้งออกจากถุงด้วย
พี่แบงค์ ใช่เงินรางวัล
ไม่มีไม่ได้บอกแต่แรกว่ามีเงินรางวัล
เอ้ยเงินรางวัลเดี๋ยวใส่ไปในกติกาเพิ่มไหม
ไม่มี
เงินรางวัลขอเงินรางวัลหน่อย
ไม่ EP เนี้ยคือ warm EP นี้ไม่เกี่ย้วน่าเห็นไหมน้องถ่ายรูปก่อนไปมีเงินรางวัลด้วยมา
โอ เอ้ยพี่ 5,000 เดี๋ยวน้อง
ถ่ายรูปกัน มาถ่ายเลยถ่ายเลย
พี่ขอเงินรางวัลก่อน
ใน EP นี้ผมก็แพ้นะครับทุกคนแพ้อยากให้เราไปปลอมตัวที่ไหนก็คอมเมนต์บอกนะเจอกัน EP หน้าครับ
ใครอยากให้ผู้ชนะได้เงินรางวัลคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนขอกดไลค์นะฮะ
รอบหน้ามีเงินรางวัลรอบต่อไปพี่ขอปลอมตัวบ้างบอกเลยกูคิดแล้วเจ้าเนียนกว่านี้อีก
เฮ้ยจริงวะเนี่ย ไม่ใช่ อ้าว อ้าว
เฮ้ยรอบต่อไปใครเป็นคนหารอดูแล้วใครปลอมตัวบ้างไปรอดู
แล้วใครจ่ายอ่ะ
EP ต่อไปครับกดไลค์ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ทุกคน